เตรียมรับพรเลยเนาะ วันนี้ก็จะได้ไปดูงานอยู่เดี๋ยว โอกาสใหม่ค่อยคุยกัน ถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ไปดูเดี๋ยวมันจะ ถ้าไม่ถูกใจแล้วจะนอนไม่หลับ <laughs> จะไม่บอกขอเกตปรับดินให้ เรียบร้อยวันนี้ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยคุยกันใหม่ ตั้งใจรับพรก่อน รับพรแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกัน ยะถา ปริวหังปุรังปริปุเรนติสากังรัง เอวเมวะอิโต ดินังเบตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัตวิตังตุมหังกิปเม วะสมิชาตุสเป ปุเรนตุสังกปา จันโท ปนรโส ยถา มณิโชติ พระโส ยถา ติ โย วิวันตุ สัพพโล โคยนัสโต มาเต ภวัตวันตุมราโย สุขีติกายุโกภวะ อภิวานนาสิมิสา นิจังบุทธังปจายโน จตัมโรธรรมวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บา ลังรัตนตยานุภาเว นะ รัตนตยังเตสัสสะ ดวงกำราคัมพยาเม รา โสกาสันเตนทุปันตวา อันเดกาอันตรายามปิ เวนัสสันต อเสสโต ชายาเสนเทนทนังราภา โสทิมกยังสุขังบาลัง เส มริอ ยุงจวันโนจะ โภคังวุติจยสวา สันตวัสสันจะอายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆา นุภาเวนะ สดาโส ทิ ภวันตุเต ไหว้พระพร้อมกันนะ อาจารย์จะเป็นต้นเสียงให้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
กราบสามครั้ง ไปร่วมรับประทานอาหารกันก่อนเนาะ
ไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับตอนนี้ก็
ไปกินข้าวกินน้ำกันก็ได้ นะกินข้าวกินน้ำกันก่อน
ถวายภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยถวายสังฆทานเรียบร้อยครับ นะครับคุณพ่อครับคุณแม่ครับก็มาทุกวันครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ครับเนี่ยมาทุกวันเลยนะครับนั่งอยู่ข้างหลังผมทุกวันเลย นี่ ให้ดู ลงไปรับประทานอาหาร ด้วยกันนะครับ เราออกไปด้านนอกกันนะครับ ไปดูโรงครัวคันนี้จะพาไปดูโรงครัวนะครับ คุณแม่ มาทำบุญทุกวันเลยนะครับคุณแม่ท่านเกษียณแล้ว หายไปสองสามวันไปเกี่ยวข้าว ไปหารถเกี่ยวข้าวได้เกี่ยวหรือยังคุณแม่ยังไม่ได้เกี่ยวเลย ครับ
เพราะว่าจะไปเกี่ยวเมื่อเช้าก็ไปแล้ว
หนีไปแล้วยังไม่ได้อีก ครับเดี๋ยวเราไปดูกับข้าวกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูกับข้าวก่อนนะครับแล้วก็จะลงไลฟ์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้กับข้าวโรงครัว มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ้าวรถอะไรมา สมสุอาสากู้ภัยสมเด็จ <laughs> นี่กับข้าว นี่ลุงอำนาจมากินก่อนใครเลยดู เตรียมตัวทำงาน นี่ลุงอำนาจกินก่อนเลย นี่ครับ ดูกับข้าว ครับ มาดูกับข้าวนะครับ อยู่ตรงนี้ เราไม่ได้เจอผู้ใหญ่หลายวันเลย สวัสดีนะครับผู้ใหญ่ ไม่ได้เจอหลายวันเลย
ผู้ใหญ่ติดงาน
ติดงานอ๋อครับ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวส์ด้วยนะครับ
หมูก็โผล่กันเลย